ขอบคุณมากๆเลยครับยังไงก็ฝากเอ็นดูผมด้วยนะ อุ้ยน่ารักมากแต่ว่าอันนี้เป็นแบบดอกไม้สดอ่ะมันจะต้องเหม็นแน่เลย อู้ได้ได้กี่แสนวะเนี่ย โอ้โหเยอะมาก <laughs> แล้วแบบช่อดอกไม้ฟอร์ดแบบเยอะมากเลยอะวันที่ฟอร์ดไปงานเงี้ยแม่แม่ก็เอามาให้จริงๆฟอร์ดเกิดมาฟอร์ดไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบฟอร์ดจะมีแบบ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าแบบเกิดมาจะแบบเฮ้ยมีคนมี เอฟ ซี มีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยอู้ฟอร์ดดีใจมากเลย แบบตอนที่เวลาฟอร์ดไปออกงานอะไรเงี้ยฟอร์ดรู้สึกแบบเฮ้ยยังมีคนมาแบบมาหาเรามาอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบตื้นตันใจมากเลยนะ ขอบคุณมากๆครับแล้วก็แบบเวลาแบบฟอร์ดทำอะไรอย่างเงี้ย support ตลอดเลยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะแบบฟอร์ดทำอะไรแบบผิดไปหรือว่าแบบทำอะไรดีแกก็ชื่นชมมาทำอะไรผิดอย่างเงี้ยแม่แม่ก็ยังแบบสนับสนุนแล้วถ้าทำไม่ดีจริงๆแม่แม่ก็คอยบอกคอยเตือนอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับ ใช่แต่แต่อันนี้พี่ถ้าพี่พูดถึงฟอร์ดก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีคนเม้นต์มาว่าก็ได้แสงจากพี่แพรรี่ก็นั่นแหละครับก็ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆด้วยเพราะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้ผมมาแบบอยู่จุดนี้ได้เลยนะใช่ครับอันนี้ฟอร์ดก็ต้องยอมยอมรับครับถ้าพี่จะบอกว่าฟอร์ดหาได้แสงมาจากพี่แพรพี่แพรรี่อย่างนี้ฟอร์ดไม่เถียงครับยอมรับเลยอืม จริงๆครับ เพราะว่าเหมือนเหมือนมีคนบอกตลอดแหละว่าเออก็ได้เพราะพี่แพรรี่อันนี้มันก็จริงครับผมก็แบบไม่เถียงครับใช่แต่อันไหนที่แบบอันไหนที่แบบรู้สึกว่ามัน มันแบบเกินไปอย่างเงี้ยผมก็แบบไม่เห็นด้วยอย่างแบบเออมาว่าฟอร์ดไปอยู่เพราะเงินเพราะอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ใช่เนาะ อืม ขอบคุณมากครับขอบคุณแม่แดงแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่แบบทำช่อดอกไม้ให้ผมไม่ว่าจะแบบของขวัญหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเลยต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ย เอ่อพวกดอกไม้เก่าๆอันนี้ฟอร์ดไม่กล้าไม่กล้าแบบที่จะแบบเอาไปใช้เลยนะแบบนอกจากแบบวันที่ไม่มีจริงๆฟอร์ดจะใช้ ครับ อืมน่ารักมากเลยขอบคุณมากครับแม่แดงขอบคุณทุกคนนะครับทุกคนที่แบบ support ถึงแบบไม่ได้ให้เงินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดไม่ไม่ซีเรียสเลยครับแบบขอให้อยู่แบบรักฟอร์ดแบบนี้ไปนานๆก็พอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่แบบฟอร์ดรับของจาก เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยเนาะฟอร์ดรู้สึกว่าฟอร์ดก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบมีตังค์เยอะอะไรขนาดนั้นครับอะไรที่แบบฟอร์ดรับได้ฟอร์ดก็รับอย่างแต่ฟอร์ดก็ไม่เคยไม่เคยขอไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยนะครับแม่แม่เขาทำให้เองตลอดเลยฟอร์ดก็ดีใจมากแบบไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลย ดีใจอ่ะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่แม่ทุกคนจริงๆครับถ้าถ้าไม่มีแบบถ้าไม่มีแม่แม่ เอฟ ซี ฟอร์ดก็แบบโอ้ยากครับอยู่ไม่ได้ทุกวันนี้หรอกใช่เขาดูเขาดูเรามาตั้งแต่สมัยแบบแรกๆเลย น้องน่ารักมาก เออพี่แพรรี่เกย์เป็นอยากเป็นแค่พี่น้องแหละฟอร์ดดูทรงแล้วนะ อืม น่าฟอร์ดน่าจะติดเล่นเกินไปด้วยอืมโดนดุเลยเมื่อกี้ จริงเหรอแกยังวีนอยู่เหรอวีนบอกว่าหยุดวีนได้แล้วบอกแกซิหยุดวีนได้แล้ว พี่ก็จะตามหนูตลอดไปอุ้ยขอบคุณมากครับพี่เตี้ย น่ารักมาก
ก่อนไป เอ่
ว่า
อ เช็คเช็คเงินให้หน่อยได้ไหมมีออกไม่ได้
ของใคร ไหน
ของพี่สุกัญญา
ไหน อ๋อแกโอนแล้วแกโอนแล้ว
โอนแล้วเรียบร้อย
ชัดเจนโอเคอุ้ยขอบคุณนะครับอุ้ยวันนี้แบบเป็นวันอะไรวะเนี่ย แปลกๆอ่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วรู้สึกแบบตื่นมาแบบเฮ้ยนั่นแปลกๆวะ อะไรอ่ะมีความสุขมากจริงครับแม่แดงทุกทุกครั้งเลยที่แบบ เวลาแบบไปงานไปอย่างเงี้ยแม่แม่ก็ support ตลอดถึงว่าจะมีปัญหาอย่างเงี้ยแม่แม่แม่ก็ยังอยู่ข้างๆนะครับ ถึงว่าฟอร์ดจะผิดอะไรอย่างเงี้ยอืม น้ำหยดลงหินทุกวันหินกร่อนไหมคะหินแข็งมากเอาจริง อย่าติดเล่น เอาก็ฟอร์ดเป็นคนขี้เล่นน่ะขอโทษได้ไหม <laughs> ร้องไห้อะไรผมไม่ร้องหรอกกูจะดีใจอ่ะ ฟอร์ดเอาจะ ถ้าจบมานะฟอร์ดเอาตั้งเลยจะเอา เงินตั้งให้หมดเลย เป็นไงบ้างครับอาถ้าถามตรงๆแบบฟอร์ดไปคุยกับพี่เขาแล้วอย่างเงี้ยโอเคไหมแต่ก็แบบ ถือว่าแบบเคลียร์เนาะทุกคนไม่มีปัญหาอะไรกันเป็นพี่น้องกันเนาะ โอเคมีแฟนยังคะยังครับ บางอย่างต้องไม่ติดเล่นฟอร์ดเป็นคนติดเล่นอ่ะยอมรับเลย เพราะผมไม่อยากให้แบบมันเครียดไง ไม่ชอบความเครียดอืมเป็นคนชอบคน energy เยอะ อืมติดเล่นมากเกินไปยอมรับครับยอมรับอะไรผิดยอมรับเลยขอโทษด้วยครับจริงๆ โอ้ยถ้าคิดเยอะผมก็ปวดหัวหมดสิ <laughs> อะไรก้อนเมฆมีปัญหาอะไรเฮ้ยแคปหน่อยแคปหน่อยแบบ แคปหน่อยครับแคปหน่อยฟอร์ดแบบ นี่ เดี๋ยวฟอร์ดแคปก่อนดีกว่า หนึ่งสอง ปังมากเอ้ยเอาใหม่ได้ไหมครับ หนึ่งสองสาม เออบอกตัวเองด้วยหนึ่งสองสามวอชั่น อุ้ยตื่นเต้นมากและแทนแบบเลิกลักมากสุดวันหนึ่งฟอร์ดว่าแล้วมันแปลกๆอะไรวะ อุ้ยดูดิทุกคนเยอะมากแบงค์ ม่วงด้วย ขอทุกปีเลยได้ไหมครับ <laughs> เอฟ ซี ย้ายฝั่งเร็วมากอือหือแล้วจะมีคนอยู่ข้างฟอร์ดอยู่ไหมเนี่ย บอกความในใจเขาสิคะ ใจมันพูดไม่ได้ครับ มีคนเข้ามาคุยเยอะไหมครับอ่ะอันนี้ฟอร์ดพูดตรงๆเลยนะมีคนเข้ามาเยอะไหมมีแบบ เขาเรียกว่า direct อจอมาเยอะมากแต่ว่าไม่ได้ตอบเลยเพราะรู้สึกว่าแบบเออขอยังก่อนแป๊บนึง ขอแบบพักก่อนดีกว่าแป๊บนึงใจมันยังแบบ ยังแบบไม่แข็งแรงอ่ะขอรักตัวเองก่อนอย่างที่แกว่านั่นแหละขอรักตัวเองก่อน เปลี่ยนวิธีเข้าหาดูค่ะเข้าทางหน้าต่างแล้วครับ เห็นไหมเชื่อหรือยังว่าฟอร์ดไม่ได้อยู่กับแกเพราะเงิน เนี่ยฟอร์ดเป็นเด็กดีจะตาย เขาวีนฉ่ำเหรอ เอาไม่ติดเล่นหรอกฟอร์ดพูดจริง จริงจังกว่านี้โอ้โห เนี่ยเห็นไหมแล้วฟอร์ก็ฟอร์ก็เป็นเหมือนที่แกว่าด้วยแหละอย่างหนึ่งคือแบบเวลาแบบมีคนมิ้นอะไรมาเงี้ยฟอร์ชอบตาม แบบไม่ไม่ได้แบบเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยเออนิดนึงนะครับแบบเป็นแบบนั้นอ่ะ เนี่ยแล้วพี่แบบเป็นมาเมนบอกว่าง้อเลยง้อเลยอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ก็จะแบบเป็นคนบ้ายอด้วย แต่เป็นพี่น้องนะเป็นพี่น้อง เออแกโมโหง่ายแกวีนเหรอครับตอนนี้แกวีนอยู่เหรอ
ก่อนพี่โยชิ ให้ใส่แล้วถ่ายให้
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ได้ไหม
ได้ได้
เออ
แต่ไว้ในห้องก่อนได้ไหมนี่ยังไม่โอน
ได้
ไว้นี่ก่อนนะ
ไม่เบี่ยงครับ อืมพี่ไม่ได้สอนนั่นแหละครับก็ดีแกสอนตลอดเลยสอนมาตลอด ห้าสี่ห้าสามอ๋อมันต้องไลฟ์อีกชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ รับแต้มโบนัสคูณสองโอ้โห ถ้าให้ไลฟ์อีกชั่วโมงหนึ่งรับแต้มโบนัสคูณสองแล้วตอนนี้เออว่ะได้อยู่ได้อยู่ แต่ได้คูณสองเลยนะ จะอยู่อีกชั่วโมงหนึ่งเลยเหรอ โอ้โหเนี่ยเขาบอกมาว่าเวลารับแต้มโบนัสคูณสอง หนึ่งชั่วโมงหกนาที คือฟอร์ดต้องฟอร์ดต้องอยู่ไหมอ่ะเพื่อจะได้แบบโบนัสคูณสองควรไหม ควรอยู่ไหม อยู่ก็ได้เนาะหนึ่งชั่วโมงเอง ไป พี เค อีกครั้งเอ้ยฟอร์ดพอแล้วฟอร์ดกลัวแกวีนอีก เออแต่ฟอร์ดยิ้มไม่หุบจริงเนาะตอนนั้นอะ อะไรอ่ะน้องฟอร์ดอุดมสมบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยใช่ครับมีแก้มอะ อยู่อยู่โอเคได้เดี๋ยวอยู่ชั่วโมงหนึ่งก็ได้อ่ะเดี๋ยวคุยคุยกันไป อุ้ยแต่ขอบคุณแม่แดงมากๆเลยนะครับแล้วก็ทีมทีมทีมงาน เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอ่ะเดี๋ยวฟอร์ดสัญญาเลยว่าแบบสักครั้งหนึ่งอ่ะเราต้องได้ไปเที่ยวด้วยกันกับ เอฟ ซี ทุกคนเลย ดีลนะ จะอันนี้คืออะไรวะ ดูก่อน เขาบอกว่า Challenge with me อืม แข่งซับเหรอ มีอะไรอีกไหมอ่ะ มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก <coughs> อะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ <laughs> แต่สี่ทุ่มแล้วอ่ะสี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วฟอร์ดอยากนอนเลย จริงๆฟอร์ดก็อยากนอนอยู่นะ เฮ้ยทำไมกันเลย